ง่วงนอน
นอนนอนเลยเลย
อืม
โอ้กัดอยู่ ติดเรือเลยครับชะโดป๊อกห้าวหาญมาก <laughs> สายเขาล่อ
มาข้างเรือ
ปลาที่นี่แปลกนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมสังเกตดูมันจะใช้ลูกตากัดนะครับ
โอ้ย
นี่นะฮะ เห็นนะครับ ชะโดป๊อกนะฮะ กับเตะแก้คันสีส้ม ใช้ลูกตากัดนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับนี่ก็คือปลาชะโดตัวเมื่อกี้นะครับปลาชะโดป๊อกนะฮะแล้วเดี๋ยว ไม่ได้ ถ่ายคลิปตอนปล่อยเลยเดี๋ยว ตัวนี้เอาสักตัวแล้วกันนะ ผมจะปล่อยนะครับ ให้มันไปโตแล้วจะได้มาตกมันใหม่ <laughs> โอเคครับผม